หน่วยที่ 7 ก่อนเรียน 1. การกระทำในข้อใดที่ผู้กระทำมีความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร งองู หาซื้อปืนมาเก็บไว้เพื่อใช้ยิงพระมหากษัตริย์ 2. การกระทำในข้อใดที่ยังไม่เป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร คอควาย พกอาวุธปืนเพื่อจะยิงนายกรัฐมนตรี 3. การตระเตรียมที่มีโทษเท่ากับความผิดสำเร็จได้แก่กรณีใด กไก่ ตระเตรียมทำร้ายร่างกายผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ 4. กบฏเป็นการกระทำด้วยมูลเหตุชักจูงใจในข้อใด จอจาน เพื่อแบ่งแยกราชอาณาจักร 5. การกล่าวปราศรัยต่อสาธารณชนทั่วไป ผู้ปราศรัยอาจมีความผิดได้ในกรณีใด ขอไข่ เมื่อพูดโดยมีความประสงค์ที่จะให้ประชาชนฝ่าฝืนกฎหมาย 6. การชักชวนให้ผู้อื่นร่วมกันหยุดงานหรือร่วมกันปิดงานงดจ้าง ผู้กระทำการชักชวนอาจมีความผิดได้ถ้ากระทำเพื่อความมุ่งหมายในข้อใด ขอไข่ บีบบังคับรัฐบาล 7. การกระทำใดๆแก่ธงชาติ ผู้กระทำจะมีความผิดเมื่อมีเหตุชักจูงใจอย่างใด กไก่ เพื่อเหยียดหยามประเทศ 8. ระหว่างไทยประกาศสงครามกับประเทศหนึ่ง การกระทำใดที่ไม่ถือว่าเป็นการอุปการะแก่ข้าศึกของประเทศ คอควาย เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยทำการสู้รบกับฝ่ายบ้านเมือง 9. ข้อใดมิใช่มูลเหตุชักจูงใจหรือเจตนาพิเศษของความผิดฐานก่อการร้ายตามมาตรา 135/1 กไก่ เพื่อก่อการร้าย 10. ข้อใดมิใช่องค์ประกอบความผิดอันมีการกระทำที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายตามมาตรา 135/2 กไก่ กระทำการให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่ระบบการขนส่งสาธารณะ หน่วยที่ 7 หลังเรียน 1. กรณีใดที่ผู้กระทำมีความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร กไก่ แดงกับดำปรึกษาหารือกันเพื่อปลงพระชนม์พระมหากษัตริย์ ขอไข่ แดงกับดำขอยืมปืนของเพื่อนมาเตรียมไว้เพื่อกระทำการปลงพระชนม์พระมหากษัตริย์ คอควาย ขาวรู้ว่าแดงกับดำจะลอบปลงพระชนม์พระมหากษัตริย์แล้วไม่ไปแจ้งตำรวจ งองู ขาวรู้ว่าแดงกับดำจะลอบปลงพระชนม์พระมหากษัตริย์ แต่เมื่อตำรวจมาสอบถามกลับบอกว่าไม่ทราบ จอจาน ขาวให้ที่หลบซ่อนแก่แดงหลังจากลอบปลงพระชนม์พระมหากษัตริย์ ตอบ ขอไข่ แดงกับดำขอยืมปืนของเพื่อนมาเตรียมไว้เพื่อกระทำการปลงพระชนม์พระมหากษัตริย์ 2. การกระทำในข้อใดที่กฎหมายยังไม่ถือเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร กไก่ พกมีดไปคอยดักทำร้ายรัชทายาท ขอไข่ พกปืนไปดักยิงนายกรัฐมนตรี คอควาย จ้องปืนเล็งไปยังผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ งองู ใช้ปืนที่ไม่มีลูกกระสุนยิงรัชทายาท จอจาน ใช้ปืนเด็กขู่จะยิงรัชทายาท ตอบ ขอไข่ พกปืนไปดักยิงนายกรัฐมนตรี 3. การตระเตรียมในกรณีใดที่กฎหมายลงโทษเท่าความผิดสำเร็จ กไก่ ตระเตรียมประทุษร้ายองค์พระสังฆราช ขไข่ หาปืนมาไว้เพื่อยิงประธานองคมนตรี คควาย ตระเตรียมทำร้ายผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ งองู ตระเตรียมทำร้ายนายกรัฐมนตรี จอจาน ตระเตรียมทำร้ายพระราชชนนี ตอบ คควาย ตระเตรียมทำร้ายผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ 4. การกระทำในข้อใดที่แดงจะมีความผิดฐานเป็นกบฏ กไก่ แดงใช้ปืนจี้บังคับให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง เพราะต้องการให้มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ขไข่ แดงใช้ปืนจี้บังคับให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรลาออก เพราะไม่ชอบเป็นการส่วนตัว คควาย แดงใช้ปืนจี้บังคับให้ประธานศาลฎีกาลาออก งองู แดงใช้ปืนจี้บังคับให้ประธานองคมนตรีลาออก จอจาน แดงบังคับให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลาออก ตอบ กไก่ แดงใช้ปืนจี้บังคับให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง เพราะต้องการให้มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ 5. การพูดในที่ประชุมซึ่งผู้พูดไม่ต้องรับผิดทางอาญาได้แก่กรณีใด กไก่ ชักชวนมิให้ประชาชนทำบัตรประจำตัวประชาชน ขไข่ ชักชวนมิให้ประชาชนไปจดทะเบียนสมรส คควาย ชักชวนประชาชนให้ร่วมมือกับตำรวจในการปราบปรามอาชญากรรม งองู ชักชวนให้ประชาชนขายสินค้าเกินราคาที่รัฐบาลควบคุม จอจาน ชักชวนประชาชนให้ฝ่าฝืนกฎจราจร ตอบ คควาย ชักชวนประชาชนให้ร่วมมือกับตำรวจในการปราบปรามอาชญากรรม 6. แดงชักชวนให้เพื่อนกรรมกรนัดหยุดงานเพื่อความประสงค์ข้อใดจึงจะมีความผิด กไก่ ไว้อาลัยแก่ผู้นำกรรมกรที่ถูกจับกุม ขไข่ ประท้วงผู้นำกรรมกรที่ทำงานไม่มีประสิทธิภาพ คควาย ประท้วงอธิบดีกรมแรงงานที่ไม่วางตัวเป็นกลาง งองู ให้รัฐบาลปลดปล่อยผู้นำกรรมกรที่ถูกตำรวจจับกุม จอจาน ประท้วงนายจ้างที่ปลดคนงาน ตอบ งองู ให้รัฐบาลปลดปล่อยผู้นำกรรมกรที่ถูกตำรวจจับกุม 7. ดำ แดง เขียว ขาว ไม่พอใจนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลไทย จึงกระทำต่อธงไตรรงค์ดังต่อไปนี้ ดำเอาไฟเผา แดงปัสสาวะรด เขียวกระทืบ ขาวฉีกทิ้ง ผู้ใดจะมีความผิดบ้าง กไก่ ดำ แดง ขไข่ แดง เขียว คควาย แดง ขาว งองู ดำ แดง ขาว จอจาน ดำ แดง เขียว ขาว ตอบ จอจาน ดำ แดง เขียว ขาว 8 ขณะที่ทหารไทยกำลังทำสงครามกับทหารของประเทศหนึ่ง เหลืองส่งข้อมูลกำลังทหารของไทยให้ข้าศึกทราบ ม่วงทำลายคลังเสบียงของไทย ครามหนีเข้าป่าไปเข้ากับพวกผู้ก่อการร้าย ผู้ใดผิดฐานอุปการะแก่ข้าศึกของประเทศ กไก่ คราม ขไข่ เหลือง คราม คควาย ม่วง คราม งงู ม่วง เหลือง จอจาน เหลือง ม่วง คราม ตอบ จอจาน เหลือง ม่วง คราม 9 ข้อใดมิใช่องค์ประกอบความผิดฐานก่อการร้ายตามมาตรา 135/1 กไก่ เพื่อก่อการร้าย ขไข่ เพื่อขู่เข็ญหรือบังคับรัฐบาลไทย คควาย เพื่อขู่เข็ญหรือบังคับรัฐบาลต่างประเทศ งงู กระทำการใดอันก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต จอจาน เพื่อสร้างความปั่นป่วนโดยให้เกิดความหวาดกลัวในหมู่ประชาชน ตอบ กไก่ เพื่อก่อการร้าย 10 ข้อใดมิใช่องค์ประกอบความผิดของการกระทำที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายตามมาตรา 135/2 กไก่ สะสมอาวุธ ขไข่ จัดหาหรือรวบรวมทรัพย์สิน คควาย ให้การฝึกการก่อการร้าย งงู ยุยงประชาชนให้เข้ามีส่วนร่วมในการก่อการร้าย จอจาน เป็นสมาชิกของคณะบุคคลที่มีการกระทำอันเป็นการก่อการร้าย ตอบ จอจาน เป็นสมาชิกของคณะบุคคลที่มีการกระทำอันเป็นการก่อการร้าย